ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่คือเชฟ เชฟ แห่งบ้านลีอา เดอะคาร์มารี่ใช่ไหมอีอย่างเนี่ย
เห็ด
เอาไว้ทำอย่าง
วันนี้เราจะมาแกงเห็ดครับผม
แกงเห็ด อืม
แกงเห็ดใส่ปลา
เมนูนี้ลดความอ้วนปะเชฟ
ไม่มีน้ำมันเลยเขาบอก
ไม่มีน้ำมัน มีแต่ความมัน
มีแต่ความมัน
ไหนมันมันให้ดูหน่อยดิ มันมัน โอ้โห มัน โอ้โห พ่อเรียกลูกตื่น เอฟ ซี นี่ วันนี้เราจะมาแกงเห็ดนะ
นี่
ปลาอะไร
ปลาตัวนี้
เออ
เป็นปลาแห้ง
เออ
มี
เราซื้อมาจากไหน
ปลากด ปลากดแห้ง
ปลากดแห้ง
อันนี้เราซื้อมาจากตลาด
ที่เราไปไหนกันมาเนาะ
นาน บ้านนาเดือ
เออเนาะ
ตลาดตลาดอะไรนะบ้านที่อยู่กลางเขา
บ้านบ้านมะเดื่อ
ที่อยู่กลางเขาอ่ะที่หนองบัวลำพูอ่ะ
เออ เออ ที่ไปบ้านพิชิตเนาะ
อืม
เออ นี่แหละ
ขากลับเราแวะเราก็เลยแวะซื้อ
ใช่ นี่
ซื้อมาไว้เพราะว่าเราต้องใช้
ใช่
ตอนนี้ก็
แล้วก็มี
เตรียมเครื่องกัน
ผักอีตูที่บ้านเรา เห็ดนี่ไปซื้อมาเพราะเราปลูกไม่เป็น
อืม ก็เป็นเลยไปซื้อเขาถ้าปรุงเป็นก็ก็ไปซื้อ
เออ แล้วอันนี้นะ มีพริกแห้งกระเทียม
ไม่มีหอมแดงไม่ใส่
หอมแดง ไม่ใส่ ถ้ามีหอมแดงก็ใส่
ก็ใส่
บ้านเรามีตะไคร้บ่ บ่มี
มีอยู่ปลูกอยู่แต่มันยังเล็กอยู่
ยังไม่ขึ้น แล้วลูกเจ้าร้องไห้เฮ็ดหยังไง
หิวข้าวแล้วจะไปเอาข้าวให้กินครับ
เออโอเค พี่นัทเตรียมเครื่องให้ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทำยังไงแกงเห็ดดีเด้อ
หิวข้าวแล้วได้เวลากินข้าวแล้ว
โอเค อ่ะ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 ไปดูลูกก่อน ไปไปไปเดี๋ยว พี่นัททำเครื่องปรุงเตรียม เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าทำยังไงกันเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เราเตรียมเครื่องปรุงนะคะ เอฟ ซี มีพริกสดกับพริกแห้ง ตามกันเด้อนะคะ วันนี้เราจะแกงเห็ดกันนะจ๊ะ มีปลา มีผักอีตู มีเห็ดนะ อ่ะ ตามเลยจ้านะคะ เมนูนี้เราสามารถลดน้ำหนักได้นะคะ เอฟ ซี เมนูนี้ตำให้แหลกเลยจ้านะคะ เนาะสำหรับคน เพราะว่าไม่มีน้ำมัน ไม่มีไขมัน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ เอฟ ซี เราจะกินข้าวนะคะ ในการลดน้ำหนักเนาะ เราจะกินข้าวเช้านะคะ กินข้าวน้อย กินกับเยอะนะคะ หลักการเนาะ แล้วเราก็จะระหว่างวันเราก็ต้องหาโกโก้กินเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะขอตำพริกให้แหลกก่อนเด้อ เดี๋ยวทำไงต่อไปเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ อ่ะ ลืมบอกไปจ้า ใส่กะปิไปด้วยนะจ้า นิดนึงนะคะ เอฟ ซี เนาะ ขอตำก่อนเด้อจ้า เอ๊ะ เราตำพริกนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้านะคะ น้ำเดือดแล้วจ้า พร้อมแล้วจ้า ใส่พริกลงไปเลยค่ะนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วใส่อะไรอีกไอ้ ใส่ปลา เราไม่ได้มี เราไม่ได้มีปลาอย่างเดียวใช่ไหมไอ้
ปลามีเห็ด
อืม แล้วมีปลาละ
ปลาละ
ปลาละ
เจ็บเรื่องมันบีบ
เหรอ เป็นอย่างอ่ะ โอ้ยน่าสงสาร เสียงที่ <coughs> เสียงที่เออสับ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 
เขียงมันกระเด็นอยากนะ
อืมเขียงก็ได้อืม
ตัวกระเด็น
ตัวเดียวก็พอเนอะ
ตัวเดียวก็พอ
โอเคตัวเดียวก็พอต้มไว้แล้วปลาละ อืม นะ อันนี้ปลาเลยนะพี่เพชรบอกไปแล้วรอบหนึ่ง ปลากดปลากดว่าปลากดว่ามันเป็นปลากดเนาะเราก็ต้มไปสักพักหนึ่งปลาร้าใส่เด้นะดูสิลีลาการใส่ปลาร้าของไทยอุดรจะเป็นไง
ใส่ก็ใส่ก็
มาแล้วจ้าปลาร้า ลีลาการใส่ปลาร้า มาแล้ว เก็บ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  อ่ะ ใส่ปลาร้านี่ปลาร้าโคก โคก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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจาม เฮ้ย เฮ้ยฉุนแรง นี่ เราสิ่งที่ต้องใส่ไปนะไอซีทุกท่านนะโอ้ยขออภัยที่จาม ปลาร้าไอ้ใส่ทั้งขวดเลยบ่
ใส่ไปแล้ว
ฮะ
ขวดนั่นแหละ
ฮะใส่ทั้งขวดเฮ้ยพูดไปเถอะ อ่ะไอ้ถือให้หนูหน่อยหนูมันก้มไม่ได้อ่ะหนูจะใส่ปลาร้า
นะ
อืมมา มาลาเด้อลีลา
ใส่
ได้
ครึ่งกระเบือพอพอพอแค่นั้นแหละอย่าใส่อีกเลย
นี่ ใส่อีกเด้อ นี่แถมเออ
เอาเลยตามสบาย
โอ้ยโอ้ยพอแล้ว
เอา ใส่ไปอีก
บ้าแถมแถมแถมหอมอ่ะใส่เห็ด นะใส่ปลาร้า
ปลาเปื่อยกัน
ปลาเปื่อยก่อน ฮะปลาต้องเปื่อยก่อนเหรอ เออ
ปลาเป็นก้อนเนี่ยตุ๋นไปก่อน
เออต้องให้ปลาเปื่อยก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อปลาเปื่อยนะ วันนี้เรามีแผนทำอะไรมั่งไอ้
ไม่รู้เลยดูก่อน
ซักผ้า เก็บรถ
นั่นแหละเก็บรถนั่นแหละ
ซักผ้าเก็บรถล้างรถ ทำอะไรอีก
รถไม่ต้องล้างหรอกเก็บรถอย่างเดียว
เก็บรถ นะเดี๋ยวเราก็ไปอีกโอ้เหมือนฝนจะตกเด้ซักผ้าเนาะอ่าระหว่างรอก็เปื่อยรอก็เปื่อยรอก็เปื่อย อ่ารอเปื่อยเดี๋ยวเราขอชิมหน่อย <coughs> ชิมน้ำ ชิมชิมชิม อืม ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่นะไอ้เข้มข้น
ตุ๋นไปก่อนเนื้อปลาเดี๋ยวมันก็ออกมันก็เข้ม
อืม อืม
น้ำแห้งนิดนึงก็พอดีกัน
โอเค นี่พี่เพชรบอกว่าปลาเปื่อยแล้วใส่เลย อืม โอ้โห นี่มีเห็ดฟางดอกใหญ่ใส่ไปเลย นี่กับข้าวนะคะ เอฟ ซี กินได้ทั้งวัน อ๋อนี่แกงเห็ด แกงเห็ดนะจ๊ะนี่ ใส่แกงเห็ดไปเด้อ นี่ อืม แกงเห็ดนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้าแกงเห็ดจ้านะคะ แกงเห็ดฟางกับเห็ดเอ่อเรียกไปเดี๋ยวผักอีตู่ใส่ที่หลังนะคะให้น้ำมันเหี่ยวก่อนเนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมนูลดน้ำหนักของเรานะคะไม่ได้ไม่ได้มีง่ายอะไร เอฟ ซี งดอาหารไม่ได้งดงดอาหารเย็นนะอาหารเย็นเดี๋ยวไว้กินทีหลังขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า